ไปเก็บตกบรรยากาศงานวันเด็กกันกับพี่ๆทหารที่จังหวัดสงขลากันบ้าง แล้วก็ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ บรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหนติดตามข่าวนี้ค่ะ ไปกันที่สงขลากันต่อนะคะมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนานรงค์เขาก็จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ เปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยมาแสดงออกนะคะ เสริมสร้างความกล้า เพิ่มพูนประสบการณ์ แสวงหาความรู้ด้านต่างๆ ก็มีกิจกรรมการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะ แล้วก็แสดงโชว์ต่างๆ เยอะมากๆ ในงานนะไม่มีเครื่องเล่นสวนสนุกบ้านลมมาให้เด็กๆเล่นอย่างสนุกสนาน มีรถครัวสนามเคลื่อนที่ ปรุงอาหารพร้อมรับประทานแจกจ่ายให้กับเด็กๆ แล้วก็มีการจัดซุ้มบริการอาหารเครื่องดื่มแบบฟรีตลอดงานเลยด้วยค่ะ
ในปีนี้ค่ะก็พิเศษกว่าปีทุกๆปีนะคะมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ได้ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัดแสดงฮปพค่ะ เค เอ สามสอง ซึ่งเป็นเครื่องบินจากประเทศรัสเซียนะคะโดยบริษัทคามอฟค่ะซึ่งเป็น เค เอ สามสองหนึ่งหนึ่ง บี ซี มีสมรรถนะที่ขีดความสามารถในการภารกิจการดับไฟอาคารสูงการดับไฟป่าการรับส่งผู้ป่วยรวมถึงอุปกรณ์ช่วยในการค้นหาและกู้ภัยที่ทันสมัยมากๆนะคะโดยฮอค่ะเฮลิคอปเตอร์ค่ะที่นำมาแสดงในครั้งนี้ก็ได้รับการพิจารณาแล้วถึงภารกิจแรกนะคะก็คือได้ดำเนินการแล้วคือเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานหมิงตี้แล้วก็การควบคุมไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือภารกิจอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้และภาคอีสานค่ะ
ค่ะ
ปลายปีนี้ครับเรามา standby สนับสนุนอุทกภัยภาคใต้นะครับตอนแรกก็จะ จอดอยู่เครื่องอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับค่ายวชิราวุธนะครับสนามบินชะเอียนและพอดีช่วงวันเด็กก็เลยยกตัวมาที่หาดใหญ่นะครับก็ได้มาสนับสนุนทางมทบสี่สิบสองครับในการ จัดกิจกรรมวันเด็กวันนี้ครับ
น้องๆหนูๆให้ความสนใจยังไงบ้าง
โหดีมากเลยครับตอบรับดีมากเผื่อจะเป็นไอเดียเป็นเอมให้น้องๆครับในการอยากจะเป็นนักบินบ้างอะไรเงี้ยครับต่อจากนี้ไปก็มีน่าจะเป็นที่ระนองนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า จากนั้นก็กลับลพบุรีเตรียมตัวที่จะ ขึ้นภาคเหนือในการบรรเทาสาธารณภัยเรื่องไฟป่าและหมอกควันนะครับก็คือถ้าเกิดเห็นฮอสีส้มๆมาเนี่ยนะครับก็คือมั่นใจได้นะครับว่าเรามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคใต้หรือทุกๆภาคนะครับเราก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจนะครับแล้วก็เต็มที่ครับ
จากจังหวัดสงขลาเราไปต่อกันที่สุราษฎร์ธานีที่กองบินเจ็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนาวาอากาศเอกณัฐวุฒิดวงสูงเนินผู้บังคับการกองบินเจ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยข้าราชการในสังกัดกองบินเจ็ดประชาชนนักเรียนและเยาวชนเข้าร่วมภายในงานก็มีการบินโชว์นะเครื่องบินขับไล่แบบที่ยี่สิบหรือว่ากริปเพนแล้วก็ซาบสามสี่ศูนย์มีการจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์การแสดงของสุนัขทหารแสดงกิจกรรมบนเวทีกลางแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีบูธการจำหน่ายสินค้าแล้วก็ แจกของที่ระลึกอีกเยอะแยะมากมายค่ะ
ซึ่งกองทัพอากาศนะคะได้ตระหนักถึงความสำคัญของเยาวชนที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคตนะคะจึงได้จัดกิจกรรมเพื่อเด็กและเยาวชนให้รับรู้ถึงความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ปลูกฝังให้เกิดความรับผิดชอบรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองจึงมอบนโยบายให้จัดกิจกรรมขึ้นมาแบบนี้ทุกปีค่ะ
ก็ถือเป็นบรรยากาศที่เป็นความสุขของเด็กๆนะคะ กิจกรรมต่างๆ บางทีพอคนเยอะๆ น้องๆเขาก็จะมีความอดทน
ค่ะ
เพื่อที่จะรอร่วมกิจกรรม
ค่ะ
แล้วก็ได้ของรางวัลกลับมา ก็อาจจะแสดงให้เห็นว่าไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ ร่วมสนุกก่อนถึงจะได้รางวัลกลับมา
อืม
แต่บางคนก็จัดเต็มมาแต่บ้านเลยนะ ถ้าจะไปแบบเหมือนไปงานทหารก็แต่งตัวธีมทหารมาเลยน่ารักสุด
ค่ะ อ๋อ ใช่ๆเมื่อวานก็จะมีเด็กๆที่แต่งตัวเป็นแบบธีมอาชีพในฝัน
ๆใช
มีพยาบาลทหารตำรวจอะไรมากมายเลยนะคะ
่ ค่ะ